ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ ฮัลโหลโจสวัสดีเด็กโทรเกมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาตอนเที่ยงคุณผู้ชมครับผมมาทำตอนเย็นนะคุณผู้ชมครับนั่นคือกิจกรรมล็อกเป้าเข้าชาร์จคุณผู้ชมครับก็เป็นกิจกรรมในการสุ่มชุดใหม่คุณผู้ชมแล้วก็ skin ปืนถาวรคุณผู้ชมครับก็ไปดูกิจกรรมกันเลยคุณผู้ชม ก็กดที่หน้าตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่ ล็อกเป้าเข้าชาร์จนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับกิจกรรมก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมเริ่มต้นที่เก้าเพชรนะคุณผู้ชมลุ้นรับชุดรางวัลใหญ่ก็คือชุดนี้คุณผู้ชมครับชุดผู้หญิงชุดนี้คุณผู้ชมเป็นชุดหมอนะครับแต่เหมือนจะไม่ใช่หมอ <laughs> เหมือนแบบ มาสังหารคนอื่นมากกว่าคุณผู้ชมไม่น่าใช่หมอนะคุณผู้ชมครับก็ระยะเวลาในทำการในการทำกิจกรรมนะคุณผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ยิงแผ่นป้ายเพื่อรับรางวัลแต่ละแผ่นจะสามารถยิงได้หนึ่งครั้ง เมื่อเอ่อการันตีรางวัลใหญ่เมื่อยิงครบเก้าครั้งคุณผู้ชมเมื่อได้รางวัลใหญ่แล้วกิจกรรมนี้ถือเป็นอันสิ้นสุดคุณผู้ชมคือเมื่อได้รางวัลทั้งหมดในกิจกรรมนี้แล้วก็คือจะเล่นกิจกรรมต่อไม่ได้นะครับ ก็เริ่มไปเลยคุณผู้ชมครับกดเริ่ม โอเคเขาก็จะทำการสลับมันมีปีกขาวด้วยคุณผู้ชมครับบางคนก็เจอปีกดำนะบางคนก็เจอปีกขาวแต่ว่าจะปีกขาวปีกดำพี่ก็มีหมดแล้วคุณผู้ชม เอาเลยคุณผู้ชมเก้าเพชรแรกขอยิงตรงกลางคุณผู้ชมพี่ชอบยิงตรงกลางมากแต่ไม่เคยออกสักทีคุณผู้ชมป้าบเรียบร้อยคุณผู้ชมออกกล่อง skin ปืน ครั้งต่อไปยี่สิบเก้าเพชรคุณผู้ชมยิงริมจังหวะนี้ป้าบออกกล่อง skin ปืนอีก ครั้งต่อไปยิงตรงไหนก็ออกกล่อง skin ปืนเหมือนเดิมชมหกสิบเก้าเพชรนั่นไงออกกล่อง skin ปืน และครั้งต่อไปเก้าสิบเก้าเพชรชม มุมนี้ อ่าออกกล่อง skin ปืนเหมือนเดิมชมยินดีด้วยครับคุณได้รางวัลเกลือที่แท้ทรู ถ้าสุ่มต่อผมว่าคงจะได้กล่อง <laughs> ขอดูรางวัลทั้งหมดคุณผู้ชม ตอนนี้มีของที่ผมไม่มีคือหมวกคุณผู้ชมแล้วก็มีปีกขาวนี่มีแล้วคือมีกล่อง skin ปืนเหลืออยู่อีกกี่กล่องเนี่ย ตอนนี้ผมเปิดไปสี่กล่องได้กล่อง skin ปืนหมดเลย กล่อง skin ปืนเหลืออีกกล่องหนึ่งคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าผมเปิดอีกทีน่าจะได้กล่อง skin ปืนคุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นก็จะมีปีกขาวที่เป็นรางวัลใหญ่กับเออ skin ปืนสเปซคุณผู้ชมลายโมโคคุณผู้ชมแล้วก็ มีเป็นชุดรางวัลใหญ่เลยคุณผู้ชมครับแต่ว่าหมุนทีร้อยเก้าสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมครับก็ ไม่หมุนนะครับคุณผู้ชม หลายคนจะบอกเอ้ยพี่ครับทำไมพี่ไม่ใจพี่ไม่หมุนพี่ไม่เอาหมดตู้เลยคือต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้ากิจกรรมไหนที่มันดูเกลือเกินไปอ่ะพี่ก็จะไม่สุ่มหมดนะคุณผู้ชมเพราะว่า เอาจริงๆน้องครับคือ กิจกรรมอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดมีกล่อง skin ปืนอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดคนที่ไม่มี skin ปืนเลยโอเคมันคุ้มอยู่คุณผู้ชมแต่ว่าสำหรับพี่ที่มี skin ปืนอยู่แล้วการเสียเพชรร้อยสองร้อยเพชรเพื่อกล่อง skin ปืนราคาแค่หกสิบเพชรหรือว่าสามสิบห้าเพชรหนึ่งกล่องเนี่ย คือมันโคตรไม่คุ้มเลยมันโคตรแบบขาดทุนแบบเยอะๆเลยคุณผู้ชมครับและชุดนี้มันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะคุณผู้ชมแล้วก็ ปืนสเปซถาวรที่เข้ามาคุณผู้ชมก็คือแบบว่ายังไงอะสเปซเป็นปืนที่พี่ไม่ค่อยเล่นเลยถ้าเกิดพี่ไม่เล่นในคอมคุณผู้ชมครับแต่ว่า ก็เล่นอยู่บ้างคุณผู้ชมแต่ว่าและอย่างนึงคือ ปืนสเปซคุณผู้ชมครับคือพี่มี stat ที่ว่ามันโอเคอยู่แล้วอะพี่ก็เลยว่าไม่ค่อยได้อยากได้เท่าไหร่คุณผู้ชมส่วนชุดผู้หญิงก็ พอได้คุณผู้ชมมันก็มีความสวยงามอยู่นะครับมีปิดตาข้างหนึ่งด้วยแต่ว่า ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมคือสวยอย่างเดียวชุดนั้นที่พี่อยากได้เลย คือการแต่งหน้าคุณผู้ชมสีเลือดที่ตานะคุณผู้ชมครับนอกนั้นก็คือไม่อยากได้เลยทั้งชุดนะครับก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าคุณผู้ชม เอาแค่นี้พอคุณผู้ชมครับเอาแค่พอหอมปากหอมคอพอสุ่มให้ดูเฉยๆคุณผู้ชมว่ามันเป็นยังไงนะครับก็กิจกรรมก็จะมานี้คุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใครแบบว่า เปิดแผ่นป้ายจนหมดนะคุณผู้ชมก็คือเปิดหมดตู้เป็นสายเหมาคุณผู้ชมคือเหมาหมดตู้เลยก็จะได้ทั้งชุดได้ทั้งปืนคุณผู้ชมกิจของที่เราจะได้ทั้งหมดก็คือของรางวัลที่แสดงเนี้ยเราจะได้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่เหมาตู้นะแต่สำหรับคนที่ไม่เหมาก็คือลุ้นเอาคุณผู้ชมมาถ้าดวงดีก็เปิดทีเดียวได้เป็นชุดเปิดทีเดียวได้เป็นปืนคุณผู้ชมครับก็หลักๆที่มีค่าในนี้เลยคุณผู้ชมที่หลายคนอยากได้ถ้าเกิดคนที่ไม่มีปีกขาวพี่คิดว่าหลายคนอยากได้ปีกนะครับเพราะปีกนี่แพงมากนะครับตอนที่มากิจกรรมเดี่ยวของมันอะแล้วก็ skin ปืนก็ถือว่าโอเคอยู่คุณผู้ชมครับถ้าเกิดมี skin ปืนแบบถาวรคุณผู้ชมแต่พี่ไม่รู้มันบวกอะไรบ้างไม่มีให้ดูเลยคุณผู้ชม แล้วก็หลักๆก็คือชุดคุณผู้ชมที่เป็นของมาใหม่นะครับ แต่ก็ยังบอกคุณผู้ชมว่าชุดเยอะครับคุณผู้ชม หลักๆพี่ก็ไม่ค่อยได้อะไรมากมายเพราะชุดพี่เยอะแล้ว วันนี้ที่เห็นแบบหลายคนอาจจะเห็นพี่แบบว่า
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในตัวผม
เห็นในเกมพี่เล่นแบบว่าเอ้ยตัวผู้หญิงอะไรอย่างงี้คุณผู้ชมก็คือพี่เล่นโมโคนะคุณผู้ชม
Connection established.
นี่ครับตัวนี้เลย ถ้าใครแบบว่าได้ เจอพี่ตอนกลางวันหรือว่าไปเออเจอในเกมเจอในชุดเนี้ยคือพี่เองนะคุณผู้ชมพอดีว่าพี่ทำภารกิจโมโคร่างสองอยู่คุณผู้ชมครับนี่
Can you hear me?
ภารกิจนี้ต้องเล่นสี่สี่เดี๋ยวพี่จะไปเล่นสี่สี่สักแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับเพื่อ จะเอาภารกิจโมโคร่างสองคุณผู้ชมคือ พี่ว่ามันเริ่มจะมีประโยชน์คุณผู้ชมเวลาเล่นทีมคุณผู้ชมเพราะว่าบางทีแบบไม่ต้องบอกทิศกันเงี้ยพอยิงไปก็รู้แล้วว่าศัตรูอยู่ไหนและอย่างสติ skill แบบว่าร่างสองมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์คุณผู้ชมเพราะว่าถ้าศัตรูยังวิ่งอยู่
We all deserve.
มันก็ยิ่งแบบว่ายังมีเลขอยู่มีอะไรอยู่คุณผู้ชมครับก็ชุดนี้ถ้าเจอชุดนี้ก็คือพี่แน่นอนนะคุณผู้ชมครับ หลักๆของพี่จะมีอยู่แค่สองตัวคุณผู้ชมก็คือจะเป็นชื่อ YouTube PJ TPE หมดเลย แต่ว่าจะมี YouTube PJ ที วี แบบเป็นวรรคกับ YouTube PJ ที วี แบบไม่เว้นวรรคนะคุณผู้ชม ส่วนแรงนี่ก็อีกนิดนึงคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอเล่นพรุ่งนี้เอาแต้มแรกของวันพี่คิดว่าพี่แดงแน่นอนนะคุณผู้ชมครับซีซั่นนี้ ก็ เอาแดงทั้งหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ก็ เริ่มกลับมาเล่น Free Fire อีกครั้งนะคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่า เอ้ย คิดถึงจังเลยอยากให้พี่ stream เลยก็รอหน่อยกันนะคุณผู้ชมครับไม่แน่พี่อาจจะมี stream ในเร็วๆนี้นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าต้องรอกันก่อนนะครับ โอเคกิจกรรมใหม่ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมเดี๋ยวขอไปทำภารกิจโมโคเพิ่มก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายคุณผู้ชมถ้าเจอตัวนี้ก็คือตัวพี่นะเป็นหัวกระต่ายเหมือนกันแต่ว่าเป็นเซตกระต่ายผู้หญิงคุณผู้ชมก็คือแบบว่าในเซต อีโว ที่ว่าเป็นชุดกระต่ายที่พี่ใส่หัวกระต่ายที่พี่ใส่อะนี่คือหัวของผู้หญิงที่คู่กับตัวกระต่ายพี่นะครับ ก็คือพี่ก็เลยมาใส่เป็นหัวผู้หญิงนะครับคุณ ผู้ชม
We all deserve the truth.
ตามนั้นนะ ครับไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ